ครับก่อนจะไปเบิ่งเลขธูปนะครับเนาะบ่าวหน่องพามาสองเลขครับ เพิ่นเขียนไว้นี่ครับ วันที่ 1เนาะ งวดวันที่ 1 กุมภานะครับผม เพิ่นเขียนไว้บน 73 บน 73 ล่าง 52 แต่ว่าเลข 3 ตัวเพิ่นเขียนไว้ 789 นะเพิ่นว่า 789 นี่ครับ นี่เพิ่นเขียนไว้เด้อ บ่าวหน่องบ่ได้มาเขียนเด้ นี่ครับ บน 73 บน 73 ล่าง 52 สามตัวเพิ่นเขียนไว้ 789 ครับผม สาธุ สาธุ กระท่อมหลวงปู่สรวง บ้านจบกครับ บ่าวหน่องมาขอโชคกับปู่เนาะ อยากมาหลายรอบแล้วครับ แต่ว่าติดงานก็เลยบ่ได้มา มื้อนี้ก็เลยได้มีโอกาสได้มา ก็เลยจะมาขอโชคกับปู่ สาธุ สาธุ ศรัทธามีบารมีเกิดครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปเลขปิงปองนำกันครับผม หลวงปู่สรวงกระท่อมบ้านจบกครับ
ตามนี้มันไม่แค่ แค่สองบาท ตามในนักสลามเจก็ไอ้ที่นะ แค่ลูกเรือไว้สำหรับ
เปลี่ยนเปลี่ยนเตี้ย
ว่า อยู่
อยู่ข้างทาง
ตามที่เรื่องคนรู้สึก ตัวจะใส่เลยตาม
แม้ว่าจะลุยอะไร ตัวเตะตาม วันนาไปได้หน้าตามไหนอย่างบางเรื่องไหน
เลยเลยนี่ไง สมบัติ เราจะมาตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโต มหาคุโณ มหิทธิโก มหาลาโภ อะหังปูเชมิ สิทธิลาโภ นิรันตรัง ปู่ครับ มื้อนี้ผมบ่าวหน่องได้มาไหว้ปู่ อยากมาแต่โดนแล้วล่ะปู่ ทางบ่าวหน่องติดงานอยู่ก็เลยบ่ได้มา มื้อนี้มา บ่าวหน่องจะมาขอโชคกับปู่ งวดวันที่ 1 กุมภา 68 ขอให้ปู่มอบโชคให้ลูกหลานทุกผู้ทุกคนที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหน่อง ให้เพิ่นได้มีเงินใช้ ได้ถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อปู่เด้อ งวดที่ 1 กุมภา 68 เด้อปู่ พุทธังประสิทธิ ธัมมังประสิทธิ สังฆังประสิทธิ อริยองค์สวงสัมปันโน อิติปิโส นะโมพุทธายะ อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจังประสิทธิเม สาธุ ลูกหลานเด็ก หวยสุขูทุกคนเด้อปู่เอ้ย ขอพึ่งบุญบารมีปู่ อยากมาจะโดนแล้วล่ะปู่หังติดงาน เอ้ยบ่ได้มา บ่ได้มาสิมาขอโชค
เราอย่างเยอะ
มาขอโชคมาขอทีปู่เอ้ยอยากได้ที่
เรือนาน
ขออยู่ดีน้ำขออยู่บ้านน้ำ
เดี๋ยวเริ่ม
ขออยู่ กระท่อมหลวงปู่อยู่บ้านน้ำ เลขธูปคอยมาได้3ตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่1งวดวันที่1กุมภาพันธ์68เด้อปู่เด้อ3ตัวตรง3ตัวตรงนะปู่สาธุสาธุ ซื้อลอตเตอรี่ก็ให้เป็นรางวัลใหญ่ๆเด้อปู่เด้อ
เกิดละเกิดหมอตายเนี่ย เกิด น้องเลือก
สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องอยู่กระท่อมหลวงปู่สวงบ้านจบกครับ บ่าวหน่องตั้งใจมาหาปู่ครับอยากมาแต่หลายมื้อแล้วล่ะ ติดงานอยู่ก็เลยบ่ได้มามื้อนี้ครับ บ่าวหน่องก็เลยมาขอโชคกับปู่ เดี๋ยวพาไปส่องเลข ก่อนที่บ่าวหน่องนี่ครับเพิ่นเขียนไว้นี่บน73ล่าง52เลขเพิ่นเขียน3ตัวไว้789เห็นบ่นี่งวดวันที่1ครับผม งวดวันที่1นี่บ่าวหน่องบ่ได้เขียนเด้เพิ่นเขียนไว้ วางอยู่นี่ล่ะ แล้วก่อนที่ไปเบิ่งเลขธูปบ่าวหน่องสิจับลูกปิงปองนะครับ3ลูกครับเอ้ยเอา2ลูกเอา2ลูกเอา2ลูกพอ ปูลูกปิงปอง ขอ2ตัวตรงๆเด้อปูเด้อ ปิงปองลูกเลยครับ หมายเลข0ครับ หมายเลข0ลูกที่2ครับ ลูกที่2หมายเลข5ครับ05 05ครับ05ฝาเอ็มร้อย503ได้เสียเบิ่งจะชัดอีกทีหนึงให้เบิ่งชัดอีกก่อน503ฝาเอ็มร้อย เดี๋ยวไปรอหลุดเลขถูกเหมือนกันครับว่ามือนี้3ตัวที่เป็นตัวใดงวดวันที่1กุมภาพันธ์68ครับผมหลวงปู่สวงกระท่อมปัจจบกครับ ตัวแรกนะครับผม เลขธูปตัวแรกบ่าวหนองจุดขอปูครับ เลขธูปตัวแรกหมายเลข3ครับ หมายเลข3เลขปิงปอง 50 เออ 05 05 เนาะ ฝาเอ็มร้อยครับ 503 ฝาเอ็มร้อย 503 เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางนะครับเนาะบ่าวหน่อง มาหาปู่อยากมาหาปู่แต่โดนแล้วล่ะพอดีติดงานเนาะครับเนาะ ก็เลยบ่ได้มา มีโอกาสมามื้อนี้สิมาขอโชคกับปู่งวดวันที่ 1 กุมภา68ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวหน่องด้วยนะครับเด้อ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคครับ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชค บ่แน่นะครับงวดนี้ อาจได้รางวัลใหญ่ไปนำกันก็ได้ อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดครับ เลขธูปตัวแรกหมายเลข3ครับตัวที่2เริ่มมาแล้วครับเบิ่งไปนำกันเลยเด้อ บ่าวหน่องมา ก็มาเห็นเลขที่เพิ่นเขียนไว้เนาะครับเนาะ เลขเพิ่นเขียนไว้ เพิ่นเขียนไว้บน73ล่าง52แล้วก็เลข3ตัวเพิ่นเขียนไว้789ครับ หลายคนก็ว่ามันบ่มาดอกเลขชุดนี้มันก็บ่แน่เนาะมันก็ลูกกลมๆเนาะครับเนาะ เลขลูกกลมๆเฮาก็ บอกบ่ได้ว่ามันสิมาหรือบ่มาแต่ว่า บ่าวหนองหาแนวทางมาให้ก็เอาประกอบกันบัดสิว่า มาฮอดกระท่อมปู่แล้วบ่มีเลข มา ให้เบิ่งแหน่บ่ว่าซั่นหลายคนก็ถามหาว่ามื้อใดบ่าวหนองสิมา บ่าวหนองมาเลยเด้อครับเด้อ เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางมักก็ซื้อเอาครับคันบ่มักก็ผ่านได้บ่ว่ากัน ตัวเลขเฮามีสิทธิ์เลือกครับมีสิทธิ์เลือก สิถูกหรือบ่ถูกก็ อยู่ที่ดวงนำนะครับเนาะ เลขธูปตัวที่2เริ่มชัดเจนแล้วครับ เลขงามอยู่เนาะ เลข ไฟเอ็มลอยก็503เลขปิงปองก็05 05นี่น่าลองนะ ก็บ่แน่นะครับ อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดเนาะ เลขธูปตัวที่2หมายเลข8ครับ38 38ครับ สิเป็น38หยัง เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับตัวที่3สาธุสาธุหลวงปู่สวงกระท่อมบ้านจบกครับผม38เดี๋ยวไปรอลุ้นตัวที่3ครับ เราไปเบิ่งเลขธูปตัวที่3ครับตัวสุดท้ายเนาะ เลขธูปหลวงปู่สวงกระท่อมบ้านจบกครับ หัวมาแล้วครับหัวตัวที่3ลุ้นนะครับเด้อลุ้นลุ้นลุ้น ผู้ใดมีเลขก็ อยากเอามาแบ่งปันบ่าวหน่องก็บอกบ่าวหน่องได้เด้อครับเด้อก็ถือว่าแบ่งปันกันไปเนาะครับเนาะ สิถือหรือบ่ถือก็ ว่ากันบ่ได้ครับ บางคนก็ ฝันก็อยากเอามาให้บ่าวหน่องเดี๋ยวบ่าวหน่องจะเอาโค้งสุดท้ายของแต่ละคนมาลงให้เบิ่งเนาะ บ่ว่าจะเป็นเจผาแดง เลขเมืองเขมรเลขฟังลาวเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจะเอามาลงให้เบิ่งให้ทุกคนได้พิจารณาเนาะครับเนาะ เลขธูป ตัวที่3กำลังมาครับ เลขปิงปองบ่าวหน่องจับได้05ครับ05ฝ่ายเอ็มร้อยก็503 เลขธูปมาลุ้นกันที่เป็นเลขหยัง
มาเลยซอย
ก็มี338เนาะ
ซอย
38เนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้เบิดครับทุกสิ่งทุกอย่างก็ ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงของเฮาของแต่ละคนเนาะครับเนาะ ก็อย่าเพิ่งท้อครับ ความศรัทธามีบารมีเกิดครับผม บ่าวหน่องจะเว้าอยู่ตลอดเนาะบ่าวหน่องจะ เอามาบอกกล่าวทุกคนตลอดเลย ถ้าเฮายังมีศรัทธาอยู่ ปู่มันก็สิให้ดอกครับ ใจเย็นๆเนาะครับเนาะอาจจะแนวคนขอหลาย ปู่จะสิว่าให้ผู้ใดก่อนจังซี่นะ บ่าวหน่องก็รอคือกันล่ะรอ บ่าวหน่องก็อยากได้โชคใหญ่คือกันล่ะจักงวด อยากได้ที่ดอกคันถือรางวัลใหญ่ๆสิไป ซื้อที่เพิ่นไว้อยู่ โอ้เลขงามครับ เลขงาม เลขงามเลขแปลกๆก็ได้เด้อครับเด้อนี่ เลขธูป ตัวที่3ครับ หมายเลข3ครับ เลขธูปตัวสุดท้ายหมายเลข3 383 383เลขแปลกๆบ่คือหมู่เลยเด้อนี่383มันสิเป็น333เป็น888ก็ได้เด้อนี่ อย่างมันก็เกิดขึ้นได้เบิดเลยเนาะครับเนาะ งามอยู่แล้วเด้อ383กับ05ครับ383กับ05เลขหลวงปู่สวงกระท่อมบ้านจบกครับผม383กับ05ก็ขอให้ทุกคน จงโชคดี คิดสิ่งไหนก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคน ที่ตั้ง หวังไว้นะครับเนาะผู้ใดเฮ็ดอิหยังไว้ก็ให้เจริญรุ่งเรืองสาธุสาธุก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่1กุมภาพันธ์68ขอบุญบารมีหลวงปู่สวงมอบโชคให้ลูกหลานสุผู้สุคนสาธุสาธุ สวัสดีครับ